เดินหน้าปฏิรูป
ตำบลอีง่องนี่จะเป็นตำบลที่มีจุดเด่นหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องของเอ่อเป็นต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทอผ้าไหมนะครับที่เกิดจากการรวมกลุ่มของชุมชน แล้วก็เป็นผ้าไหมที่มีหลายลายแล้วได้รับรางวัลหลายหลายอย่าง จนได้ การรับรองเป็นมาตรฐานสี่ดาว
ตรงนี้เดินตามรอยพ่อมาตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มปีห้าหกนะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้ของกอรมนนะคะ ถ้าเราทำเกษตรถ้าเราเข้าใจเราจะไม่เดือดร้อนนะคะ เราจะเดินทางสายกลางอย่างที่พ่อหลวงสอนไว้ว่าให้เดินทางสายกลาง แล้วจะไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น แล้วก็ให้ซื่อสัตย์ตัวเองและผู้อื่น ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ตัวเอง แล้วเราจะไปซื่อสัตย์ต่อคนอื่นได้อย่างไร เราจะกระหนักตรงนี้ค่ะ
มีน้ำ แล้วก็จะมีการทำเกษตรก็จะแบบ อุดมสมบูรณ์นะคะเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะเนาะก็จะมีอยู่มีกินแล้วก็จะสร้างความยั่งยืนให้กับครอบครัวแล้วก็ตำบล
เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะ เมืองร้อยเอ็ดซึ่งอยู่ตอนกลางของภาคอีสานบริเวณลุ่มแม่น้ำชี เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากในยุคประวัติศาสตร์ค่ะ มีแหล่งอารยธรรมโบราณ ศิลปวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นบึงพรานชัย มหาเจดีย์ชัยมงคล ภูผาหมอก วนอุทยานทางธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่โดดเด่น ชวนให้คุณผู้ชมเดินทางเข้าไปสัมผัส โดยเฉพาะท่องเที่ยวในรูปแบบของชุมชนค่ะ อย่างที่บ้านสวนมอญ ตำบลอีง่อง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ที่นี่หมู่บ้านท่องเที่ยวเป็นเชิงวัฒนธรรมค่ะ เป็นหมู่บ้านที่สะอาด มีสินค้าโอท็อป ผ้าไหมลายต่างๆ ให้สัมผัสอย่างมากมายค่ะ และในรายการของเราในวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปพบเรื่องราวของชาวบ้านสวนมอญกันค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน ตำบลอีง่องเป็นหนึ่งตำบลในอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ประชากรส่วนใหญ่นั้นมีการประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพ อีกทั้งชาวบ้านตำบลอีง่อมมีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเป็นอาชีพเสริม มีการสืบทอดวัฒนธรรมการทอผ้ามาจากบรรพบุรุษในอดีตจนถึงปัจจุบัน ต่อมาคนในชุมชนได้มีการรวมตัวของผู้ที่มีความสามารถในการทอผ้า ทอเป็นผ้าไหม ผ้าซิ่น ผ้าสโรง ผ้าสบาย ผ้าพื้น ผ้าขาวม้า และผ้ามัดหมี่เป็นต้น ทำให้ที่นี่มีผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปที่ได้รับการคัดสรรของดีระดับจังหวัดอีกด้วยครับ
จริงๆตำบลอีง่องเป็นตำบลที่มีวิถีชีวิตแบบราบเรียบเป็นวิถีชีวิตชนบทแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีความรุนแรง เป็นพื้นที่ที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นตลอดจนผู้นำกลุ่มองค์กรต่างๆเนี่ย จะให้ความร่วมไม้ร่วมมือ เวลาส่วนราชการหรือท้องถิ่นในการขอความร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องการทำกิจกรรมเนี่ยกลุ่มชาวบ้านนี่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็นำนโยบายไปต่อยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพตำบลอีง่องนี่จะเป็นตำบลที่มีจุดเด่นหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องของเอ่อเป็นต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทอผ้าไหมนะครับที่เกิดจากการรวมกลุ่มของชุมชนแล้วก็เป็นผ้าไหมที่มีหลายลายแล้วได้รับรางวัลหลายหลายอย่าง จนได้การรับรองเป็นมาตรฐานสี่ดาวที่ลายที่ผมใส่อันนี้ก็คือลายสาเกต เขาเรียกเป็นลายสาเกตเป็นลายประจำจังหวัด ซึ่งลายประจำจังหวัดนี่ถามว่าจะมีพื้นที่ในจังหวัดมีการผลิต เยอะไหมเยอะแต่ลักษณะรูปแบบในการวางลายในการทอจะไม่เหมือนกันแต่ผมยอมรับว่าของตำบลอีง่องเนี่ย แม่บ้านเขาจะทำเองแล้วก็มีความประณีตเราใช้ใบหม่อนที่เกิดจากพื้นที่เรา คือทุกพื้นที่ทุกครัวเรือนเนี่ยส่วนมากเขาจะปลูก ใบหม่อนไว้เลี้ยงตัวตัวหม่อนนะครับเพราะฉะนั้นการปลูกหม่อนตรงนี้เขาจะใช้แค่ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยคอกคือปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นปุ๋ยจากขี้วัว เพราะฉะนั้นตำบลอีง่องมันจึงมีสัญลักษณ์ว่าเป็นวัว
การรวมตัวกันของชาวบ้านทำให้เกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ทอผ้าไหมบ้านสวนมอญที่มีลวดลายผ้าอันสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่น ต่อมามีการพัฒนาทอผ้าต่อกันให้อยู่ในผ้าพื้นเดียว ซึ่งเป็นการทอผ้าพื้นสลับกับผ้าลายโบราณ ที่ทอรวมกันอย่างกลมกลืนลงตัว เปรียบเสมือนการหล่อหลอมรวมเอาความสามัคคีของคนในชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับ
คุณผู้ชมคะเราได้เห็นความร่วมมือในการพัฒนาชุมชนนำไปสู่การมีอาชีพที่มีความมั่นคงได้จริงค่ะและเมื่อทุกคนได้เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาและศักยภาพของชุมชนก็จะร่วมกันขับเคลื่อนให้หมู่บ้านของตนเองนั้นเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะอย่างเช่นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสวนมอนหมู่ที่สี่แห่งตำบลอีง่องอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้นะคะที่สามารถนำชุมชนไปสู่การท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีที่มีสินค้าจำหน่ายมากมายในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะจุดเด่นของชาวตำบลอีง่องนอกจากเรื่องการทอผ้าไหมแล้วนะคะชาวบ้านที่นี่เขายังร่วมกันพัฒนาชุมชนให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอีกด้วยค่ะแต่ในช่วงที่ผ่านมาพวกเขาก็เจอกับสถานการณ์ภัยแล้งและขาดแหล่งน้ำต่อภาคการเกษตรหน่วยงานภาครัฐค่ะโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากชาวบ้านและให้ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงบ้านคุณแม่จันทราบุญลาดหรือบ้านสวนมอนหมู่ที่สี่เป็นต้นแบบในการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลที่กำลังเป็นศาสตร์ที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจนะคะรวมไปถึงภาครัฐก็ได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ไปยังประชาชนกลุ่มต่างๆทุกพื้นที่ของประเทศค่ะซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วงกรมนที่พึ่งของประชาชน ในพื้นที่ตำบลอีง่องที่ประชากรส่วนใหญ่มีการประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก ประกอบกับมีเวลาว่างก็หันมาทอผ้าและทำการเกษตรผสมผสาน จนได้รับรางวัลเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง แต่พอนานเข้ามีคนหันมาทำการเกษตรมากขึ้น ประกอบกับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประสบกับปัญหาภัยแล้ง ทำให้ชาวบ้านต้องหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องครับ
อาชีพส่วนใหญ่ของพื้นที่เราก็ทำเกษตรทำไร่ทำนาทำทำสวนในตอนนี้ก็ทำสวนทำปลูกผักพืชผักปลอดสารนะคะสำคัญเลยก็คือเรื่องน้ำนะคะเพราะว่าพื้นที่ของเรานะเป็น พื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำเราต้องใช้น้ำจากธรรมชาติที่เป็นน้ำฝนนะคะเป็นหลักเลย นะคะแล้วก็ที่ พื้นที่ของเรานี่เป็นพื้นที่ที่เป็นน้ำเค็ม ด้วยนะคะ ถ้าถ้าเผื่อปีไหนที่ฝนไม่ตกตามฤดูต้องตามฤดูกาลอย่างเงี้ยเราก็ขาดแคลนน้ำที่จะประกอบอาชีพทำการเกษตรแล้วก็ทำพืชผักของเรานะคะเพราะว่าเราจะมีแค่คลอง เป็นน้ำคลองที่อยู่ที่รอบหมู่บ้านแต่เราขุดลอกมามันก็บรรจุได้เฉพาะน้ำฝนถ้าฝนไม่ตกมันก็จะแห้งลงน้อยลงนะคะ เป็นแบบนี้ทุกปีนะคะ
น้ำคือปัจจัยหลักของตำบลอีง่องของเรา รอน้ำฝนอย่างเดียว แล้วก็ขุดบ่อเอง แล้วบางคนมีกำลังพอที่จะทำแผงโซลาร์เซลล์ก็ทำ ทีนี้ถ้าไม่มีน้ำก็คือต้องหยุดทำแต่พอกินเท่านั้น ก็เลยไม่มีรายได้ พอพยุงครอบครัวไปเฉยๆ ก็เดือดร้อนมากมากถึงมากเลย
ไปรดหญ้าเลี้ยงวัวเนี่ยอยากจะช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้อุปโภคบริโภคมันมีปัญหาเยอะอย่างน้องนะครับ เวลาน้ำมาเยอะๆนะครับ ก็จะสูบไป ผลิตน้ำประปาเวลามันแล้งนะครับก็จะหมดไปนะครับก็จะไปช่วยไม่ได้
แต่ก่อนทุกครัวเรือนที่ท่านเห็นวันนี้นะครับแถวๆบ้านนี้จะมีการปลูกผักสวนครัวไว้กินเองรั้วกินได้ แถวๆหน้าบ้านหมดเลยแต่พอทุกวันนี้พอมันมีปัญหาเรื่องน้ำเพราะน้ำวันนี้มันน้ำอุปโภคบริโภคมันใช้ทั้งน้ำเพื่อการเกษตรด้วยใช้น้ำเพื่อการบริโภคด้วยถ้าจะใช้ในส่วนนี้ไปน้ำตรงนี้ที่จะมาใช้ในการอุปโภคในครัวเรือนเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องการขาดแคลนในวันข้างหน้าวันนี้การปลูกผักตรงนี้เลยลดน้อยถอยลงคือถ้าพูดว่าถ้าแล้งนี่ ไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ถ้าฝนไม่มาตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยถ้าหน้าแล้งไม่ได้กินข้าวเลยนะ กลายเป็นว่าข้าวต้องตายอ่ะนะครับส่วนน้ำบริโภคเนี่ย ในการใช้น้ำประปาเนี่ยบางครั้งเราในฐานะท้องถิ่นต้องใช้รถ น้ำเนี่ย ไปเติมเต็มใน ในภาชนะที่กักเก็บน้ำให้กับชาวบ้านเพื่อได้ใช้ก่อน รอรอรอฝนฟ้าที่จะตกมาให้เราตามฤดูกาลสิ่งเหล่านี้มันเกิดปัญหาครับ
อันดับแรกการที่จะทำเกษตรก็ถึงก็ต้องมีน้ำก่อนใช่ไหมคะก็คือถ้าเรามีน้ำเราก็สามารถปลูกผักหรือดำรงชีวิตได้เพราะว่าคนหรือว่าสัตว์ก็ต้องการน้ำใช่ไหมคะในส่วนที่เป็นอยู่ที่ ที่นานะก็เจาะน้ำไม่ได้เพราะเป็นน้ำเค็มแล้วก็จะอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวคือทดน้ำเข้าอย่างเดียวนะคะน้ำก็เป็นปัจจัยหลักถ้าปลูกผักไม่มีน้ำรดมันก็ตายเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมครับน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่ยังคงเป็นปัญหาหลักของเกษตรกรรมทั้งปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้ง ซึ่งเมื่อการเพาะปลูกไม่สามารถเดินหน้าต่อได้จึงส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเนื่องจากเกษตรกรที่เป็นประชาชนส่วนใหญ่ไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่อง ทั้งการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุภัยแล้งจังหวัดร้อยเอ็ดและสำรวจพื้นที่ขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง
บางบ้านนะคะที่เขามีทุนเขาก็จะขุดบ่อของเขาเอง เป็นขุดบ่อเองเจาะน้ำเองพอได้ใช้บ้าง เพื่อช่วยๆกับน้ำฝนนะคะ เพื่อเผื่อมีขาดแคลนจากน้ำฝนเราก็จะใช้น้ำบ่อ คนไม่มีทุนก็จะ เป็นใช้น้ำประปาของทาง องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ก็มองไปนะคะก็อยากขอจากหน่วยงานที่มี ส่วนจะผลักดันให้เรามาเจาะน้ำ แผงโซลาร์เซลล์หรือบาดาลใหญ่ๆในตำบลของเราเนี่ยค่ะใช้ในการอุปโภคบริโภคแล้วก็ทำการเกษตรได้ แล้วก็เชื่อมต่อมาให้ทุกหมู่บ้านได้ใช้ เราก็จะปลูกพืชของเราก็จะพยายามปลูกที่ พืชที่ใช้น้ำน้อยพริกมะเขืออะไรที่ไม่ใช้น้ำเยอะนะคะตะไคร้อย่างเงี้ยเราก็ปลูก ก็ท่านก็ให้คำแนะนำว่า ต้องทำไปตามในแต่ละขั้นตอนจากการประชาคมของหมู่บ้านแล้วก็ไปที่ ตำบลแล้วก็ไปที่ องค์การบริหารแล้วก็เข้าที่อำเภอจังหวัดต่อไปท่านก็แนะนำแบบนี้นะคะ
ก็เลยอยากฝากท่านว่า กลุ่มของเรากลุ่มเกษตรกรหรือชาวตำบลอีง่องค่ะ อยากได้น้ำหรือแผงโซลาร์เซลล์อย่างนี้แหละค่ะ
วันนี้ทางหมู่บ้าน ได้วางแผนหรือว่าได้ยื่นเรื่องได้ตั้งโครงการเสนอ ไปตามเส้นทางหลักเส้นทางหลักก็คือตามช่องทางของกระทรวงทบวงกรมเนี่ยมีหรือยังเริ่มหรือยัง
คือการที่จะพิจารณางบประมาณได้เนี่ยมันต้องมีบรรจุไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น ตรงนี้ผมจะสามารถจัดสรรให้ท่านเพื่อไปขับเคลื่อนต่อได้ อันนี้คือสิ่งที่อยากร้องขอท่านในฐานะท่านมาวันนี้นะครับ
เราเสนอ ไปตามโครงการตามแผนงาน นะครับเสร็จแล้วทางกรมนจังหวัดเนี่ยนะครับเขาจะช่วยประสานแล้วก็เร่งรัดกระทรวงทบวงกรมที่รับผิดชอบ นะครับ จุดไหนที่เดือดร้อนจุดไหนที่เป็นภัย ความมั่นคงเร่งด่วน นะครับทางกรมนจังหวัดเนี่ยก็จะเข้ามาดูแล้วก็ช่วยประสานงานให้มันเร็วขึ้น
แผนงานโครงการที่เราอยากได้เนี่ย เราต้องเสนอผ่านก่อนนะครับ เสร็จแล้วถ้าอยากจะให้กรมนช่วย หรือว่าทางศูนย์ประสานงานที่หนึ่งช่วยเนี่ยเราต้องมีแผนงานโครงการไปอยู่ในตะกร้าไปอยู่ใน สำนักงานจังหวัดก่อน
แต่ถามว่าท้องถิ่นเองเนี่ยวันนี้ได้มีแผนในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำไม่มี มีเยอะเพราะว่าเราทำโครงการเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรน้ำกรมชลประทาน สิ่งเหล่านี้เราเสนอไปทุกขั้นตอนนะครับเพื่อที่จะดึงงบประมาณมา เพื่อทำการขุดลอกเพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้สำหรับการใช้หน้าแล้งก็มีแผนวันนี้ก็คือเรื่องอันดับแรกคือสิ่งที่ผมคิดว่าจะทำให้ได้สุดคือการ เอาจัดทำแผนท้องถิ่นไว้นะครับโดยระดมความเห็นหรือปัญหาจากชุมชนที่เป็นปัญหาประเด็นสำคัญว่า คุณมีประเด็นไหนที่ควรจะให้เราได้แก้ไขเป็นอันดับแรกซึ่งเราจะมีการระดมจัดประชุมเวทีประชาคมกับชุมชนเพื่อให้แต่ละชุมชนเนี่ยชาวบ้านแต่ละคนได้แสดงความเห็นว่าสิ่งไหนที่ควรจะให้ทางท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาแก้ และก็จะของงบประมาณสิ่งเหล่านี้มันจะผ่านในรูปของแผนชุมชนและแผนท้องถิ่นที่เราจะบรรจุตรงนี้ไว้รองรับเลยนะครับในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตรเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขตลอดจนเรื่องวัฒนธรรมประเพณีสิ่งสิ่งเหล่านี้เราจะบรรจุไว้ครบ ครบทุกด้านเลยครับ เป้าหมายวันนี้คิดว่าโดย โดยโดยสภาพของอบต.อีง่องผมเชื่อว่าในเมื่อชุมชนมีความเข้มแข็งทุกส่วนและการทำงานเชิงบูรณาการผมว่าสิ่งต่อไปที่เราจะทำหลังจากเราได้มีการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานเสร็จแล้วเราจะเข้ามาดูในเรื่องของกลุ่มอาชีพเพื่อเป็นการต่อยอดส่งเสริมให้เขามีรายได้เสริมจากการทำนา วันนี้คือเมื่อหน่วยงานเราได้รับการส่งเสริมหรือ องค์กรหรือกลุ่มต่างๆที่ได้รับการเป็นต้นแบบในการเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากนำฝากเรียนก็คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการของงบประมาณมาส่งเสริมต่อยอด สิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดประสิทธิภาพเพื่อชาวบ้านเขาจะได้ได้มีรายได้เสริมจากการทำนา
นอกจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการลงพื้นที่ส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อยให้กับชาวบ้านบ้านสวนมอน โดยมีต้นแบบจากคุณแม่จันทราบุญลาดในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในรูปแบบโคกหนองนา มีการแบ่งสัดส่วนพื้นที่อย่างเหมาะสมในพื้นที่สี่ไร่ และได้พิจารณาคัดเลือกแปลงของคุณแม่จันทราบุญลาดเป็นพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินการผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนต้นแบบ ที่เป็นแหล่งขับเคลื่อนงานของชุมชนตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ชาวบ้านมีตัวอย่างในการทำการเกษตรที่มีประสิทธิภาพครับ โดยในชุมชนนั้นมีการขับเคลื่อนชุมชนตามวิสัยทัศน์ในการพัฒนาท้องถิ่นนั่นก็คือชุมชนเข้มแข็งร่วมแรงพัฒนาชาวประชาเป็นสุขเศรษฐกิจมั่นคง ยึดมั่นธรรมาภิบาล โดยความร่วมมือของภาครัฐเพราะที่นี่จะขับเคลื่อนให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบที่ยั่งยืนต่อไปครับ
มันจะมีโครงการเศรษฐกิจพอเพียง แล้วทีนี้แม่เนี่ยเป็นตัวแทนของอำเภอจตุไปอบรมที่ภูพานห้าวัน ไปอบรมเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโครงการพระราชดำริ แล้วทีนี้แม่ไปอบรมมาแม่ก็มาทำพอมาทำได้แล้วทีนี้มีชาวบ้านเขาสนใจเนาะครั้งแรกก็น้อยๆแต่ทีนี้พอดีแม่ทำสำเร็จแล้วมีอยู่มีกินมีไม่ต้องเดือดร้อนไปตลาดก็เลยมีคนเข้ามาอบรม พอมาอบรมทีนี้ทางกอรมนจังหวัดเห็นว่าแม่ทำได้สามารถที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนอื่นได้ ก็เลยมาเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ของกอรมนเมื่อปี สี่เจ็ดนะคะทั้งอำเภอเลยและมีอำเภอยี่สิบอำเภอก็ได้มาอบรมตรงนี้ด้วย แล้วถามถามสะท้อนไปเนาะเวลาเข้ามาว่ามาอบรมที่บ้านแม่เนี่ย ดีไหมสำเร็จไหมทำเศรษฐกิจ พอเพียงเหมือนแม่ณเดี๋ยวนี้เขาไม่เดือดร้อนก็เลยว่าแม่ว่ามันดีถ้าทำเศรษฐกิจพอเพียง คือพ่อหลวงเราสอนไว้ว่ามันจะ ทำยังไงถึงจะอยู่ได้คือเราต้องเดินสายกลางเนาะเหมือนท่านรองว่าอย่าให้มันเยอะเกินไปอย่าให้มันน้อยเกินไป เอาไปเดินทางสายกลางมันจะไม่เดือดร้อนเลยอยู่ได้แบบยั่งยืน
แต่ก่อนก็คือทำงานประจำนะคะ ทีนี้ก็อยากกลับมาดูพ่อแม่ที่บ้านนะคะ ก็คือพี่สาวก็แนะนำมาให้มาดูป่าชาวบ้านที่บ้านสวนมอนคือแม่จันทาบุญราชนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่บ้านของเราที่ปรับเปลี่ยน หลังจากนั้นก็มีโครงการอบรมโคกหนองนานะคะ ก็เข้าร่วมโครงการแล้วถ้าขุดโคกหนองนาก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งก็ทำ ขุดดินขึ้นมามาทำเป็นโคกค่ะแล้วก็มีหนองเพื่อที่จะเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยได้ แล้วก็มีนาเพื่อที่จะทำข้าวให้เรากินนะคะทีนี้เราก็จะทำแบบ หมุนเวียนนะคะ พอทำแล้วก็มีความสุขก็คือมีอยู่มีกินนะคะ ครอบครัวมีความสุขช่วยกันทำนะคะ
คุณผู้ชมครับ การส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปรับพื้นที่ของตนเองให้สามารถทำการเกษตรตามแบบโคกหนองนา โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการกักเก็บน้ำและการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ทำการเกษตร ผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ภายใต้แนวคิดโคกหนองนานั้น เป็นการพัฒนาให้ตนเองสามารถพึ่งพาตนเอง และช่วยเหลือแบ่งปันกันภายในชุมชน โดยการขุดบ่อทำหนองและคลองไส้ไก่ โดยนำดินที่ขุดได้ไปทำเป็นโคกคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เพื่อทำการปลูกป่า สาม อย่าง ก็คือ ปลูกไม้ใช้สอย ไม้กินได้ และไม้เศรษฐกิจ เพื่อให้ได้ประโยชน์ สี่ อย่างนั่นก็คือ มีกิน มีอยู่ มีใช้ มีความสมบูรณ์ และความร่มเย็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทำนาปลูกข้าว และ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ ซึ่งนับเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารจัดการที่ดินที่มีอยู่ ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาน้ำที่ส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตร เมื่อเกษตรกรมีการนำแนวทางดังกล่าวมาปรับใช้ จะพบว่าสามารถพึ่งพาตนเองได้ และไม่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งอย่างที่ผ่านมาครับ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเนาะศูนย์ตรงนี้เราจะมีปราชญ์ประจำศูนย์คืออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับกบไก่ปลาเราจะมีวิทยากรหรือว่าปราชญ์ชาวบ้านเรามา มาอยู่ด้วยกัน ถ้าจะอยากรู้เรื่องไหนเราก็จะให้ปราชญ์เรามาพูดอย่างเศรษฐกิจพอเพียงคนนี้นะเกี่ยวกับสัตว์คนนี้นะอย่างเงี้ยค่ะเราจะแบ่งหน้าที่กัน ในศูนย์นี้เราจะให้ความรู้ที่ตรงตรงประเด็นที่คนมาอบรมมาศึกษาดูงานเยอะค่ะของแม่กิจกรรมเยอะแม่นี้จะเป็นจิตอาสาเป็นทั้งหมอดินเป็นทั้ง คือแม่ทำงาน ทุกหน่วยงานที่มาบูรณาการร่วมกับแม่ ไม่ว่าพชไม่ว่าเกษตรพัฒนาที่ดินอย่างเงี้ย แม่จะอยู่ทุกหน่วยงานไม่เป็นหน่วยงานไหนเป็นหน่วยงานหลักคือแม่จะ ทำได้ทุกหน่วยงานเขาส่วนมากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงว่าจะทำอย่างไรถึงจะไม่เดือดร้อนพออยู่พอกินอย่างเงี้ยแม่ก็จะแนะนำว่า เราไม่ต้องทำเยอะเราไม่ต้องไปเน้นหนักแบบธุรกิจนะเราจะทำแบบอยู่แบบ ได้แบบยั่งยืนไม่เดือดร้อนคือเราต้องปลูกผัก เราไม่ต้องไปทำอย่างอื่น คือปลูกผักปลูกทุกอย่างที่เรากินนั่นแหละกินทุกอย่างที่เราปลูกเราอย่าเพิ่งเน้นขายเราปลูกเน้นกินซะก่อนถ้าเหลือก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนของเราเนาะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสร็จปุ๊บเออถ้าไม่มีมีงานมีบุญมีงานเราก็ไปทำบุญทำทานซะแต่ถ้าเหลือแม่ก็จะเป็นคนตัวแทนของอำเภอจตุไปจำหน่ายที่โรบินสันโรงพยาบาลแล้วตลาดนัดต่างๆคือในอำเภอจตุ พัฒนาชุมชนจะให้แม่เป็นประธานเรื่อง ผักปลอดภัยไปส่ง แม่จะเป็นคนเป็นฝ่ายตลาดด้วย ยี่สิบอำเภอก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะว่าทำอย่างไรเราถึงจะอยู่ได้แบบมีความสุข ก็ให้
ถามว่าในส่วนตัวก็คือดีใจนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันในกลุ่มก็บอกว่าเหมือนถ้าถ้ามาเราก็จะนำเสนอโครงการเหมือนขอแผงโซลาร์เซลล์เหมือนเป็นของตำบลนะคะ ทีนี้ท่านก็ บอกว่าให้เสนอไปตามระบบก่อน แล้วก็จะมีในการเหมือนมีช่วยหน่วยงานอื่นเข้ามาด้วยอย่างนี้ค่ะมันจะไป ประสานให้อีกทีหนึ่งนะคะ มีน้ำ แล้วก็จะมีการทำเกษตรก็จะแบบ อุดมสมบูรณ์นะคะเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะเนาะก็จะมีอยู่มีกินแล้วก็จะสร้างความยั่งยืนให้กับครอบครัวแล้วก็ตำบล
สายกลางอย่างที่พ่อหลวงสอนไว้ว่าให้เดินทางสายกลางแล้วเป็นตัวดิฉันเองเลย
จะเห็นได้ชัดว่าโคกหนองนาโมเดลนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งภัยแล้งและอุทกภัยอย่างเป็นรูปธรรมครับ นอกจากนี้ในห้วงเวลาที่ประเทศไทยของเรานั้นต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพั พันสิบเก้า โคกหนองนายังมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างแหล่งอาหาร สร้างอาชีพที่มั่นคง จากการที่เรามีข้าว มีผัก มีปลา และพืชสมุนไพรบนที่ของเราเอง นำไปสู่การต่อยอดและแบ่งปันในชุมชน นับเป็นโมเดลต้นแบบในการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ถือได้ว่าเป็นการตอกย้ำอย่างชัดเจนว่า โคกหนองนาโมเดลนั้น คือทางรอดที่สามารถป้องกันปัญหาได้อย่างแท้จริงครับ
คุณผู้ชมคะและในวันนี้เราได้เห็นถึงความเข้มแข็งของประชาชนในตำบลอีง่องค่ะที่มีแหล่งเรียนรู้ประกอบอาชีพที่จะช่วยให้พื้นที่ของตนเองมีแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรและประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่บ้านเกิดของตนเองอย่างมีความสุขค่ะซึ่งจะนำไปสู่การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนเองผ่านกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแทรกซ้อนค่ะนั่นจึงทำให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดเลือกเป็นพื้นที่เป้าหมายในการพัฒนาไปสู่ตำบลต้นแบบของจังหวัดต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวดีๆที่รายการเดินหน้าปฏิรูปได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้โดยดูช่องห้ากดเลขห้าค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป